อะไร อะป้าป๊า อะป้าป๊ามาเองนี่หนูก็มา อาป๊า อะไรมันเข้าหูเดี๋ยวปัดหู อะป้าป๊า มาดิก็มาเองคานมาดิปล่อยมาดิ
โอ้
ปล่อยมาดิ
อารมณ์เสียแล้วเอา เอาแล้ว
ก็ปล่อยคานมาดิ มา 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 มาหาพ่อดิ มาป้าป๊ามา มา มาเร็วๆจะไปนอน มาอึ๊บ มามาพ่อ มาหาพ่อมาหาพ่อมาหาพ่อ มาหาพ่อ โอ้ มาหาพ่อโอ้โห
อย่าพื้นมันเลอะ